ในโลกของฟุตบอล บางครั้งสิ่งที่แฟนบอลปรบมือให้ดังที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัดการทีมพอใจที่สุด และเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือภาพสะท้อนความคิดนั้นได้อย่างชัดเจน เกมพรีเมียร์ลีกที่เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านถล่มซันเดอร์แลนด์ 3-0 ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ทั้งผลการแข่งขันและรูปเกม โดยเฉพาะจังหวะที่แฟนบอลพูดถึงกันทั้งสนาม ลูกแอสซิสต์สุดสวยของรายาน แชร์กี ขณะที่แมนซิตี้นำอยู่ 2-0 แชร์กีรับบอลทางฝั่งขวาในกรอบเขตโทษ เผชิญหน้ากับทรายฮูม แนวรับซันเดอร์แลนด์ แทนที่จะเปิดเรียบง่าย เขาเลือกไขว้ข้อเท้า วางบอลเข้ากลางอย่างเหนือชั้น ให้ฟิลโฟเดนโขกเต็มหัว บอลพุ่งเสียบคานเข้าไปอย่างหมดจด สนามแทบแตก เสียงเฮดังลั่น และหลายคนบอกว่า นี่แหละฟุตบอลที่แฟนบอลอยากเห็น หลังเกม แชร์กีให้สัมภาษณ์กับ BBC ว่า ผมฝึกฝนมาเพื่อสิ่งนี้ ผมรู้ดีว่าคุณภาพของผมคือเทคนิค เมื่อผมเล่นกับฟิลโฟเดน เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ และโอมาร์ มามูส มันสำคัญมากที่ต้องจ่ายบอลให้พวกเขาได้ดี คำพูดเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความเชื่อในพรสวรรค์ของตัวเอง ทว่าปฏิกิริยาของเป๊ป กวาร์ดิโอลากลับไม่ได้สะท้อนความปลื้มใจแบบเดียวกัน ตรงกันข้าม มันคือคำเตือนจากหนึ่งในโค้ชที่ละเอียดที่สุดในโลก ผมไม่เคยเห็นเมสซี่เปิดบอลแบบที่เขาทำมาก่อน เป๊ปกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง แม้แต่เมสซี่ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ผมก็ไม่เคยเห็นเขาเลือกเล่นยากแบบนี้ สำหรับเป๊ป การจ่ายบอลไม่สำคัญว่าจะใช้เท้าข้างไหน หรือดูสวยแค่ไหน ถ้ามันมีประสิทธิภาพมันก็โอเค แต่สิ่งที่เขาหลงใหลที่สุดคือความเรียบง่าย เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาเรียนรู้จากลิโอเนล เมสซี่ เป๊ปบอกว่าเมสซี่ไม่เคยพลาดกับสิ่งง่ายๆ เขาทำพื้นฐานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนจะใช้พรสวรรค์เลี้ยงผ่านคู่แข่ง 4-5 คน โดยไม่ต้องพยายามอวดอะไรเลย ผมต้องการให้ผู้เล่นทำสิ่งง่ายๆ ให้ดีที่สุดก่อน เป๊ปกล่าว หลังจากนั้นถ้าคุณมีพรสวรรค์พิเศษ คุณจะทำอะไรได้ที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมและเลือกเล่นยากตั้งแต่ตอนนี้ มันจะกลายเป็นปัญหา และเขาจะต้องเจอกับปัญหาแน่นอน นี่ไม่ใช่การตำหนิ แต่คือบทเรียนจากโค้ชระดับโลกถึงนักเตะพรสวรรค์สูงอีกคนหนึ่ง ฟุตบอลระดับสูงไม่ได้วัดกันที่ความสวย แต่วัดกันที่การตัดสินใจ และบางครั้งการเล่นให้ง่ายที่สุด อาจเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในสายตาของคนที่มีพรสวรรค์ก็ได้ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ